สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการของเราในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจ และอาจทำให้หลายคนประหลาดใจ นั่นก็คือกำลังของกองทัพอากาศไทย ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน คุณอาจเคยได้ยินคนพูดกันว่ากองทัพอากาศไทยของเรานั้นไม่ใหญ่ ไม่ทันสมัย หรืออาจจะด้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ ตอนนี้ไทยเรามีเครื่องบินรบประจำการที่พร้อมใช้งานจริง ๆ มากกว่า 100 ลำ และที่สำคัญกว่านั้น เรายังมีเครื่องบินรบบางรุ่นที่หลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนไม่มีด้วยซ้ำ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมต่างชาติถึงได้จับตามองไทยเราอย่างใกล้ชิด วันนี้เราจะมาดูกันว่ากำลังทางอากาศของเราแข็งแกร่งขนาดไหน และทำไมเราถึงเป็นที่น่าจับตามองในภูมิภาคนี้ ช่วงที่ 1 กำลังรบที่แท้จริง จากรายงานล่าสุดของสำนักข่าวระดับโลกอย่างรอยเตอร์สที่ถูกเผยแพร่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้ ได้มีการประเมินกำลังของกองทัพอากาศไทยเอาไว้ว่า เรามีเครื่องบินรบที่พร้อมปฏิบัติการและใช้งานจริงรวมกันแล้วกว่า 112 ลำ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยครับ เมื่อเรามาดูรายละเอียดกันจะพบว่าเครื่องบินรบเหล่านี้ประกอบไปด้วยรุ่นสำคัญสำคัญที่เป็นหัวใจหลักในการป้องกันน่านฟ้าของเรา ลำแรกเลยก็คือ F-16 Fighting Falcon หรือที่หลายคนรู้จักในฉายาเหยี่ยวสงคราม เรามี F-16 ประจำการอยู่มากกว่า 28 ลำ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่ถูกพัฒนามานานแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นกำลังหลักที่แข็งแกร่ง ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัว และความสามารถในการติดตั้งอาวุธที่หลากหลายทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินรบที่ทรงอานุภาพ และเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงของไทยเราด้วย นอกจาก F-16 แล้ว เรายังมี JAS 39 Gripen จำนวน 11 ลำ ซึ่ง Gripen ถือเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของเราในตอนนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ซับซ้อนและมีความหลากหลายสูง มีระบบอาวุธและเรดาร์ที่ล้ำสมัยทำให้มันเป็นเครื่องมือสำคัญในการลาดตระเวน และเข้าสกัดกั้นข้าศึกในน่านฟ้าของไทย นอกจากเครื่องบินรุ่นใหม่แล้ว เรายังมีเครื่องบินรบรุ่นเก่า ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่น F5 และ Alpha Jet ซึ่งแม้ว่าเครื่องบินเหล่านี้จะถูกพัฒนามานานแล้ว แต่ก็ได้รับการปรับปรุงและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องทำให้มันยังคงสามารถใช้งานได้จริง และเป็นส่วนสำคัญในการฝึกนักบิน รวมถึงการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมกำลังเครื่องบินรบทั้งหมดนี้เองครับ ที่ถือเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าของเรา และแสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยของเรา มีจำนวนเครื่องบินรบที่พร้อมใช้งานมากกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้มากเลยทีเดียว ช่วงที่ 2 แผนการเสริมกำลังในอนาคต กองทัพอากาศไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้กำลังรบที่มีอยู่เท่านั้นครับ ล่าสุดยังได้มีการเตรียมการเพื่อเสริมกำลังในอนาคตอย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนการจะจัดซื้อ Gripen เพิ่มอีก 4 ลำจากประเทศสวีเดน การตัดสินใจนี้ถือเป็นการวางแผนยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เหตุผลหลักการจัดซื้อ Gripen เพิ่มก็คือ เพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินรบรุ่นเก่า ที่จะทยอยปลดประจำการในอนาคต ซึ่งการมี Gripen เพิ่มขึ้น จะช่วยให้กองบินของไทย ยังคงสามารถรักษาสมดุลทางอากาศในภูมิภาคเอาไว้ได้อย่างมั่นคง เพราะ Gripen ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบทั่วไปครับ มันเป็นเครื่องบินรบที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มีความทันสมัยสูง ระบบอาวุธครบครัน และที่สำคัญที่สุดคือ ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ถูกกว่าเครื่องบินรบท็อประดับโลกอย่าง F-35 อยู่หลายเท่าตัวทำให้เราสามารถมีเครื่องบินรบที่ทันสมัยได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณมหาศาล การลงทุนใน Gripen นี้จึงถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและรอบคอบ ช่วยให้เราสามารถรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเอาไว้ได้ในระยะยาว และยังคงเป็นผู้นำด้านกำลังอากาศในภูมิภาคต่อไปได้อย่างมั่นใจ ช่วงที่ 3 เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียน เพื่อที่จะเห็นภาพรวมของกำลังอากาศในภูมิภาคอาเซียนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองมาเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านของเรากันดูครับ เวียดนาม มีกำลังเครื่องบินรบอยู่ในช่วงประมาณ 60-70 ลำ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเครื่องบินจากค่ายรัสเซีย เช่น มิกและซู 27 หรือซู 30 มาเลเซีย มีจำนวนเครื่องบินรบอยู่ที่ประมาณ 40-50 ลำ ซึ่งก็มีทั้ง FA-18 และซู 30 เมียนมา แม้จะมีเครื่องบินรบหลากหลายรุ่น แต่เมื่อเทียบจำนวนรวมแล้วก็ยังคงน้อยกว่าของไทยเราอยู่ จากการเปรียบเทียบนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า ไทยเรามีจำนวนเครื่องบินรบที่พร้อมใช้งานมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ในภูมิภาคทำให้เราถือว่ามีกำลังอากาศที่อยู่ในระดับท็อปของอาเซียนเลยทีเดียวครับ ช่วงที่ 4 ทำไมไทยถึงเป็นที่จับตามอง สิ่งที่ทำให้ไทยเราเป็นที่น่าสนใจและถูกจับตามองจากต่างชาติเป็นพิเศษคือ เราเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่มีเครื่องบินรบ JAS 39 Gripen ประจำการอยู่ ความโดดเด่นของ Gripen ไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงคุณสมบัติที่ตอบโจทย์การใช้งานในภูมิภาคของเราได้อย่างดี Gripen ถูกออกแบบให้มีการบำรุงรักษาที่ง่าย และมีค่าใช้จ่ายไม่สูงเกินไป ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษากำลังรบให้พร้อมปฏิบัติการได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ Gripen ยังสามารถปรับระบบอาวุธให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของกองทัพอากาศไทยได้ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพสูงมาก นอกจากเครื่องบินรบที่ทันสมัยแล้ว สิ่งที่ทำให้กองทัพอากาศไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ก็คือศักยภาพของนักบินครับ นักบินไทยได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้น และยังมีการฝึกร่วมกับหลายประเทศทั่วโลก เช่น การฝึกในโปรแกรม Falcon Shield กับสิงคโปร์ หรือโปรแกรม Cobra Gold กับสหรัฐอเมริกา และอีกหลายชาติทำให้ทักษะและประสบการณ์ของนักบินไทยไม่เป็นรองใครในภูมิภาคนี้เลยครับ ช่วงปิดท้าย อนาคตของกองทัพอากาศไทย แม้ว่าไทยอาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ในแง่ของจำนวนเครื่องบินรบหรือเทคโนโลยี แต่หากเรามองในระดับภูมิภาคอาเซียนแล้ว ไทยถือว่ามีกองทัพอากาศที่แข็งแกร่ง มีกำลังพลที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพในการป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมั่นคง อย่างไรก็ตาม อนาคตของการพัฒนากองทัพอากาศยังคงเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง และมีคำถามสำคัญที่ต้องพิจารณา นั่นก็คือ ในอนาคตข้างหน้า คุณคิดว่ากองทัพอากาศไทยควรจะเดินหน้าจัดซื้อ Gripen เพิ่มเติมต่อไป เพื่อรักษาสมดุลและคงความทันสมัยเอาไว้ หรือถึงเวลาแล้วที่จะต้องพิจารณาลงทุนในเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ที่ล้ำหน้าอย่าง F-35 เพื่อก้าวกระโดดสู่เทคโนโลยีการรบยุคใหม่อย่างเต็มตัว คำถามนี้เป็นเรื่องที่เราทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ และเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพและประเทศของเราในอนาคต แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยครับ